สวัสดีครับแบบพี่น้องเอ้ยหนุ่มแอ๊นอนนาเด้อบัดนี้มากินข้าวเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องหัวจะสิกินข้าวเที่ยงนี่เด้อพี่น้องทุกคนเด้อมา
ปิดก่อน
กินข้าวน้ำกันเด้อครับแบบหัวตะมาตะนาเด้อบัดนี้ หัวตะเลี้ยวเวียกเด้อเอางัวอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ทันกินข้าวดอกยากอยู่มันฮ้อนทั้งฝนสิตกฟ้าครึ้มอยู่
อยู่ไหนคนเราแล้ว
บัดนี้มันแต่ว่ามันกินแนวหมู่นี่มันต้องมีแนวถอนแก้ข้าวเด้อพี่น้องมันต้องขาพระแม่ทองจักหน่อยขออนุญาตเด้อผู้ใดบ่กินก็ ก็นั่นนะครับแต่ว่าผู้มักก็กินผู้บ่มักก็บ่กินนะ มันขึ้นอยู่กับผู้มักบ่มักเด้อครับเด้อครับ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ โอ้ยคือเก่าอยู่ครับพี่น้องเหมือนเดิมเพียครับชินเด้อพี่น้องเด้อ จำเด้อบัด คือเก่าพี่น้องแซ่บ ของเขาพี่น้องเต็มที่ขีกเลยเปียกจ้าอันพี่ มาพี่น้องมาครับกินข้าวน้ำกันเด้อข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงข้าวง่ายซ้ำกันล่ะครับ
อยู่ไหนคนเราแล้ว
เบิ่งน้ำกันล่ะพี่น้องผู้ใดนั่นก็กดแค่กดไลค์ซอย นะครับหนุ่มแอ๊นอนนา ว่าจะมากินข้าวเพื่อนนะพี่น้อง มาครับมาพี่น้องทุกคน เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเสียนเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเนี่ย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 พันดีๆเนี่ยพันคำเขาเนี่ย ตุ้ยได้พี่น้องเนี่ยเมื่อมัน บ๊อบ ครับพี่น้อง คือเก่า